คนที่อยู่ในโควต้าของพรรคก้าวไกลวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชม ที่ สภาผู้แทนราษฎรนะคะบอกว่ายังจะไม่ลาออกนะคะจากตำแหน่ง
พิธาครับ พี่ทิมครับพี่ทิมครับพี่ทิมพี่ทิม
ซึ่งเดี๋ยวทางคุณพิธาก็จะมีการ แถลงนะครับถึงเหตุผลในการลาออกนะครับแล้วก็เส้นทางต่อจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไป รับชมกันนะครับ